ข้อความที่เขาอยากคุยกับคุณในวันนี้นะคะ เรามาดูกันสิคะว่า เขาอยากคุยอะไรกับ FC พี่เมย์คะ มีข้อความอะไรที่อยากจะบอกคุณคะ ฉันแค่ได้เรียนรู้มากมายระหว่างทาง ฉันได้เรียนรู้มากมายระหว่างทาง มาดูค่ะข้อความต่อไป หยุดทำให้ฉันรักคุณไปมากกว่านี้ได้แล้ว จะบ้าแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้คลั่งรักคุณนะคะ ลึกๆแล้วคุณรู้ความจริงทั้งหมดดี เอ้า มีเรื่องราวกันใช่ไหมคะเนี่ย ค่ะ มาดูข้อความต่อไปเขาบอกว่าฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ แต่ว่าฉันคิดว่าฉันไม่ควรทำ สองจิตสองใจไม่ชัดเจน แม้กระทั่งอารมณ์ตัวเองยังไม่รู้อีกนะคะ มาดูว่าข้อความต่อไปคืออะไรคะ ฉันรอคอยที่จะได้พบคุณในทุกวันเลย อยากเจอคุณในทุกวันแต่ก็ไม่มาหาคืออะไร มาดูข้อความต่อไปค่ะ ยิ่งรู้จักคุณ ฉันยิ่งอยากอยู่กับคุณ ความสัมพันธ์ออนไลน์มันกำลังฆ่าฉันอยู่ เป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์เหรอคะเนี่ยนะคะ มาดูข้อความต่อไปเขาอยากคุยอะไรกับคุณคะ คุณมีพื้นที่ในหัวใจของฉันอย่างที่ไม่มีใครเคยมี โอ้ รักคุณในแบบที่ไม่เคยรักใครได้แบบนี้มาก่อนเลยนั่นเองนะคะ มาดูค่ะว่าข้อความต่อไปที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไร ฉันรู้สึกเศร้านะ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องทำยังไง บอกเขาหน่อยสิคะ FC ว่าเขาจะต้องทำอย่างไรดีค่ะ มาดูข้อความต่อไปนะคะ ว่าอยากบอกอะไรกับคุณคะ สิ่งที่เศร้าที่สุดที่ฉันเคยทำคือการที่ต้องเดินจากคุณไปทั้งๆที่ยังรักคุณอยู่ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ มาดูข้อความต่อไปสิ่งที่อยากให้ FC พี่เมย์รู้คือฉันไม่อาจรักคนอื่นได้เหมือนที่ฉันรักคุณ ไม่มีใครที่จะสามารถที่จะทำให้เขารักได้หมดใจขนาดนี้นั่นเองนะคะ มาดูค่ะอีกข้อความสิคะว่าอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรคะ ฉันทำเหมือนว่าไม่สนใจ แต่ลึกๆแล้วเรื่องนี้มันแทบฆ่าฉันเลย เป็นทุกข์มากนะคะ ตอนนี้คิดถึงคุณมากแล้วก็เรื่องราวเหล่านี้มันทำร้ายเขาอยู่นะคะ มาดูข้อความต่อไปค่ะ อยากบอกว่าอะไรคะที่รัก แค่บอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน ไม่มีที่ไหนหรอก มีที่ที่เดียวถูกไหมคะ บอกเขาไปค่ะ ดูอีกหนึ่งข้อความค่ะ บอกว่าอะไรคะ อยากบอกคุณว่า ฉันกำลังวางแผนที่จะกลับไปหาคุณเร็วๆนี้